สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำตำซั่วค่ะตำซั่วหมูยอนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำกันยังไงนะคะ ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ยังอยู่กันที่เมนูลดน้ำหนักกันนะคะ ของเราก็จะมีกระเทียมค่ะ พริกจินดาแดงค่ะ พริกจินดาแห้งค่ะ นะ น้ำปลาร้า ปลาร้าเราใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ อร่อย แล้วก็น้ำปลาค่ะ แม่พลอยค่ะ ไม่เค็มมากค่ะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนมีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกกันก่อนค่ะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ผสมนะคะ หนึ่งต่อสามค่ะ หมูยอค่ะ แล้วก็ผักนะคะอ๋อตัวตัวส่วนผสมเราก็จะมีมะนาวด้วยค่ะ มะเขือเทศราชินีค่ะ นะคะ เราก็มีถั่วฝักยาวค่ะ ลูกเนียงค่ะ อันนี้นะคะ คนที่เขาเอ่อนำใบเหลียงนะคะ กับใบ ใบชะมวงมาให้นะคะ เขาก็เอาใบลูกเนียงมาให้ลองชิมนะคะ เขาบอกว่าทานกับส้มตำอร่อยค่ะ เขาบอกว่าต้องผ่าก่อนนะคะ แล้วก็ทานกับส้มตำค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ แล้วก็นี่เป็นผักนะคะ ที่กินกับส้มตำซื้อมาจากตลาดค่ะ นะแล้วก็มีผักกระเฉดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการลวกกันนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะ นะคะ พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลวกหมูยอนะคะ แล้วก็ลวกผักกระเฉด แล้วก็ลวกขนมจีนค่ะ มาค่ะ เราจะมาหั่นหมูยอก่อนนะคะ ค่ะ เพิ่มสีม่วงไปด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปตำไปฝากคนที่ทำงานค่ะ ลวกหมูยอกันค่ะ ใส่ไปประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีพอนะคะ เพราะว่าเขาสุกอยู่แล้วค่ะทุกคน
Everybody shake it, baby.
เราก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็มีหมูยอลวก แล้วก็ผักกระเฉดลวกนะคะ ไปค่ะ ตำ พร้อมตำแล้วค่ะ กระเทียมค่ะ นี้ใส่สาม ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เม็ดค่ะ ใส่พริกจินดานะคะ ไปสักสองเม็ดพอค่ะ จินดาสดนะคะ
Everybody shake it, baby.
สอง สามนะคะ ใส่ไปสี่เลย น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ใส่ไปหนึ่งค่ะ
Everybody shake it, baby.
คนน้ำมันก็จะแบบเยิ้มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่เส้นขนมจีนไปมันก็จะดูดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวนะคะ เราจะหั่น นี่ลูกใหญ่มาก อุ้ย ใส่ลูกเล็กๆเลย ผงนัวค่ะ โอ้ยลืมใส่ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว โอ้ ถั่วฝักยาวก่อนนะคะ ไม่ได้ตำถั่วเลยจ้า ถั่วนิดนึง ต้องถั่วต้องแตกๆหน่อยนะคะ เขาถึงจะอร่อย มาเด่นเลยค่ะ หมูยอลงไปนะจ๊ะ ผักกระเฉดค่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ใส่สองสีเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ อืม ใส่น้ำปลานิดหน่อย เรายังไม่ได้ใส่น้ำปลา ไม่ค่อยเค็มนะคะ แต่มีความนัวแล้วค่ะ
Everybody shake it,
ใส่ถาดเลยนะคะ
Kick.
นี่นะคะ ตำซั่วของเราก็เสร็จแล้วจ้า ตำซั่วหมูยอนะคะ นี่ค่ะ ก็ ลองทำทานกันดูนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำอะไรนั้นฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ